สวัสดีครับ ผมเพชรจาก 3E Channel วันนี้เราจะมารีวิว Smart Band สายรัดข้อมืออัจฉริยะในราคาประหยัด ที่ไม่ได้มีไว้แค่บอกเวลา แต่จะเป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพ ให้คุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายของคุณ ด้วย Mi Smart Band 5 เราจะมารีวิวการใช้งานของเจ้าตัว Mi Band 5 กันครับ ว่าเจ้าตัวนี้มีความพิเศษอย่างไร งั้นเรามาดูกันว่าวันนี้ในกล่องเจ้า Mi Band 5 มีอะไรกันบ้าง กล่องดูโอเคอยู่ครับผม อย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัว Mi Band 5 นะครับ ใส่อยู่แล้วดูสบายอยู่นะครับ โอเคแล้วเอามาดูอย่างต่อไปเลยครับ อย่างที่2ก็คือ สายชาร์จ Mi Band 5 หัวจะเป็นตัวเล็กๆเท่านี้ แล้วก็มีหัวชาร์จที่ต่อกับพวกอะแดปเตอร์โทรศัพท์ทั่วไปได้เลยครับ สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วอย่างสุดท้ายก็จะเป็น คู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษ ซึ่งก็จะมีวิธีการใช้งาน โดยละเอียดบอกไว้ในคู่มือหมดแล้ว แต่ทีนี้ไม่ต้องกังวลถ้าขี้เกียจอ่าน วันนี้เราจะมารีวิวให้ฟังการใช้งานคร่าวๆครับ การเชื่อมต่อด้วยสมาร์ทโฟนเข้ากับตัว Mi Band 5 นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปโหลดตัวแอป ชื่อว่า Mi Fit จาก Play Store หรือว่า App Store ซึ่งรองรับทั้ง Android และ iOS นะครับ ซึ่ง 2 ตรงนี้เชื่อมต่อเหมือนกันเลย แล้วก็หลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะ test ในส่วนของตัวที่เป็น Android หลังจากเราโหลดมาแล้วเราก็สามารถเข้าไปคลิกที่แอป แล้วก็ Create Account Mi Fit แล้วมันก็จะมีให้กรอกประวัติว่า วันเดือนปีเกิดน้ำหนักส่วนสูงเราเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่แอป ก็จะมีให้ add ตัวอุปกรณ์บลูทูธเพิ่มเติม ซึ่งที่เราเชื่อมต่อก็คือ Mi Band เราสามารถเข้าคลิกเข้าไปที่บวก แล้วกด Band เพื่อ add ตัว Mi Band เราก็กดอนุญาตแอปพลิเคชัน เปิดบลูทูธ Turn on เจ้าตัวสมาร์ทโฟนนี่ก็ search หา Mi Band ที่อยู่ใกล้ๆเคียงนะครับ ผ่านบลูทูธ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วมันก็จะมีคำว่า Sync ผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม ในส่วนตรงนี้ผม test ในส่วนของ Android ซึ่ง iOS ก็ทำเหมือนกันครับ เรามาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานของเจ้า Mi Band 5 กันบ้างดีกว่านะครับผม โดยผมจะพูดถึงในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ซึ่งฟังก์ชันแรกที่ผมมาอธิบายก็คือโหมดออกกำลังกายนะครับ ซึ่งมีมากถึง 11 โหมด โดยก็จะมีโหมดวิ่งกลางแจ้ง วิ่งในร่ม เดินเร็ว ปั่นจักรยานในร่ม ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ฟรีสไตล์ เครื่องเดินวงรี กระโดดเชือก rowing machine และสุดท้ายโยคะ โอ้โห ฟังก์ชันการใช้งานโหมดหลากหลายขนาดนี้จบครบในตัวเดียวเลยครับ Mi Band 5 ครับผม แถมยังไม่พอยังมีโหมดตรวจจับชีพจร อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็จะมีโหมดตรวจวัดออกซิเจนกระแสในเลือด ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญครับ เหมาะกับผู้สูงอายุมากเลยครับ เพื่อจะแบบเกิดการแจ้งเตือน หรือมีกรณีฉุกเฉินว่าเฮ้ย ออกซิเจนเราในเลือดต่ำ มันก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็สามารถป้องกันได้ทันท่วงทีนะครับผม แล้วก็ในตัวเนี่ยยังมีโหมดการตรวจจับการนอนหลับนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยก็จะช่วยให้กับสำหรับคนที่มีการนอนหลับ เช็คประวัติว่านอนหลับลึกไหมหรือไม่ลึก มันก็จะเก็บประวัติให้เราเพื่อเอาไปให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยให้กับอาการเราได้อีกที แถมยังไม่พอยังมีโหมดของการนับรอบประจำเดือน ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคเลยครับ คือผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีนาฬิกาที่แบบว่านับรอบประจำเดือนได้ ซึ่งในตัวของเจ้า Mi Band เนี่ยก็คุ้มมากๆครับที่มีโหมดนี้ให้สำหรับท่านผู้หญิงหรือสุภาพสตรีทุกท่านนะครับผม โอ้คือแบบ เยอะมาก แถมยังไม่พอในตัวเรือนยังมีเซ็นเซอร์ไจโรสโคปถึง 3 แกน เพื่อเพิ่มความแม่นยำประสิทธิภาพสูงสุดให้กับการวัดค่าต่างๆ พร้อมเก็บข้อมูลต่างๆ sync กับแอปพลิเคชันบน Mi Fit ซึ่งสามารถนำข้อมูลตรงเนี้ยไปเป็นประวัติสุขภาพเพื่อให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยได้อีกด้วยนะครับ แถมพวกฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น ดูนาฬิกา แจ้งเตือน ปลุกนาฬิกา วัดชีพจร อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็วัดสภาพอากาศ นับก้าวเดิน ฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ย มีครบถ้วนอยู่ใน Mi Band 5 แล้วครับผม ถ้าหากท่านสนใจในตัวสินค้าของ Mi Smart Band 5 ในราคาที่ ตามนี้ครับ และในส่วนของการสั่งซื้อช่องทางสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ 3E Life Inbox มาได้เลยครับผม แล้วรวมไปถึง Line @3ethailand หรือสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 02-472-7341 ถึง 48 สำหรับวันนี้ 3E Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และสินค้าใหม่ๆ ให้กับ 3E Channel ขอบคุณครับ